ที่ สวนมะระของผู้ช่วยสาครคลองชนค่ะ ที่พนัสนิคมชลบุรีนะคะสวนมะระสวยงามมากนะคะ จากที่เรามาเมื่อคราวก่อนนะคะ ครั้งนี้ค่ะครึ้มเต็มไปหมดแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยบอกว่าใช้โสมแดงค่ะ ทั้งดกทั้งใหญ่เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เก็บก็ไม่ทันห่อก็ไม่ทันนะคะ วันหนึ่งได้หลายร้อยกิโลค่ะ เมื่อเช้าเก็บไปแล้ว700กิโลนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังค้างอยู่เยอะเลยค่ะโสมแดงค่ะใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิดเลยนะคะค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ ทักถามในแชทในลิงก์ได้เลยค่ะ หรือก็สนใจเข้าไปเป็นพันธมิตรกับ Power Shop ก็ได้นะคะ The Power Shop ค่ะ ยินดีต้อนรับพันธมิตรทุกท่านค่ะ โสมแดงค่ะ รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีค่ะ
รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี โอ้ รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี โอ้